<c oughs> สวัสดีพี่น้อง,งสวัสดีทักทายส,สขขวนนสัสดี FC ซุกูสุขอนเนาะสวัสดีพ่อแมอออ่พี่น้องเมื่อนี้อ่ายี่พี่อต่อมากน้องพี่น้องเนาะทีมงานบ่าหน่อยสองคนเฮ้ยเขาถือทีมง,งาน <c oughs> เหรอันนี้สองคนน่าสิไปเด่นเซโน่พี่น้องไปเด่นบ้าน <c oughs> บ้านไอ้คำซีซือบ้านยังไงบ้านมันทิ้งเหรอ <c oughs> <c oughs> ม่นนะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปบุกบ้านไอ้คำสีน้องพี่น้องเนาะไอ้คำสีบ้านพี่เออกระบ้านพี่เนี่ยเนาะสองนิ้วหแล้วกับสั้นซีบ้านพี่แม่น่ะเนี่ยสิไปเด่นกับไอ้เพิ่นเมือนี้ถือโอกาสมาแล้วก็ได้อยากไปบึงบ้านไอ้คำสีเนาะว่าอยู่จังไดพี่น้องมาอยู่บอลใดแม่มาเคยมาพี่น้องไปหาครับแม่ไอ้คำสีเพิ่นกลับจากปากเท่มาอยู่บ้านได้จากมืออะไรวะได้ไปสูบคนแล้วปะจ๊ะ ก็ได้สิถือโอกาสไปเดินก๊าดไอไนเนาะมือนี้พยายามเมื่อพยายามบาดพยายามบาดไอ้คำซีครั้งแรลกมือนี้ห้ากัดทั่วอสะพานหน้าเขียนกบโตไปแบบไปแบบบ่มีจุดหมายพี่น้องไปตลอดไปกับคำไซ่นอนหันชื่อว่าดิคำไซ่นอนหันแน่นีเนี่ยกะที่เอาคล้องไปผ่ากันพี่น้องไอได้หมักหมูเนาะ มมบมกง่ในมอรถผมโง่อันซาลอยเอาห้พี่น้องมไมีหม่องกินเนาะมีบ,บ,บม่มีวันสิพากินไปมอลถเอาไปนะเอาอถขึ้นเลยขึ้นงโป้งหมดแล้อันนี้แม่นของฝากจากซาลอยเอาห้มา,ายมาหน่อย <c oughs> อะไรก็ได้ใช่เอาไปให้ไอ้คำซีซะเป็นของฝากของตอดเนาะไปบ่อไลายพี่น้องเดี๋ยวสีเดินทางไปบ้านพี่บ้านไอ้คำซีเนาะ ไปไปเจอกันอยู่ผมเจอกันอยู่บานไอ้คำซีเพื่อนอะไรพี่นอ้องแหลนแห้งอยู่ดี โอเแขนนะแเด่เลยนองีเนากินน้อหรือเลนี่ยขนเลยดน่ยโอ้ขังเนยปานไอ้กำซีก็เป็นตะยูเถอขอข่าไปเึงาดนบ้านอ้รกำีเราอย่างนเนาะขอข่ามาเรื่อยได้หนึ่งปานมมถ่อยนีหอนคิ่าใช่ บัตรพิ้นเนื้อนะเนื่อเซโนของอ๋นี่มาจากไหนเมื่อยังก็อายบัตรเนาะเมื่อยังก็ไ่รเมื่อยังว่ะเมืองอุทุมพรแขวงสซนเขตบัตรพิ้นเนื้อเมืองอุทุมพรเขตเซโนนะครับเขตพิเศษเซโนมันเซโนมันหโดนเรื่องเซโนเซโนมันเป็นแบบว่าจุดพิเศษเลยแบบเขาอื่นแบบเดียร์เซโนเขาใม่เข้ามันซ้ำลักหน่อยหน่อย จะกออกมานันาออกมาสวนคงกลับมาพี่คือเราแมนโมจ่าข้างไปมนสิกับนะฮะทำอิดนะโอ้ขับออกมาพี่เลยนมันใกล้จะมาสนกับผ um> okay, ู้จะไปแค้มครองปอสวัสดีเลเดึกก่อนอูเลยเนาะเดี๋ยวนอนแข่งวัี่โอ้ไปนั่งรวมตัวกข้าใจาอีกน้องสาวอีกสบานมาบนน้องสาวทุกคนนี่น้งสาวอีคสอีน้งสาวล่ะน้องสาวละแม่หรอคู่คูข้าเจ้า อันนี้มือปืนอันนี้เือปืน้องท้าซื้อเงี้ยซื้อเงี้ยก่อนแซนดารีนังพชรก็ได้จ้าอ้ะสพัดกันจ้กมาสิตายภาษิตกะนี่ทุกคนเนาะหนนังนี่ก็ได้หางเนาะ้องไปได้เมื่อปักสีมันทินาทินาเมื่อหอมเองอากอยเนาะถามเหมือกันมาแล้วมาหนี่นั่งเขาเดียวมันก็เมื่อว่า นี่มาไอ้เปิดเู้ไปแต่นี่ครับตัดภาพมาตอนแรกพี่น้องเพราะว่ามาในเวอร์ชันในกลับ<笑><笑>นอนอยู่บ้านพี่พี่น้องเลยนอนอยู่บ้านไอ้คำซีเพราะว่ามืออื่นนะจังเสียในกลับพี่น้องเวอร์ชันในก็นอนอยู่หอ้องไอ้คำซีสามคนเนาะนี่ ีบานก็ยิ่หอมเป็นงามนะ่ะ <c> ผ <ười> ักเมื่ออื่นสาวจะเดินทางกับป่านแต่สาวเดีย๋ยว่ากับพังเมิงนีนอ๊อฟสิไปแแอันไยทิปน้่าทางเมืองอ็ได้แต่ก็พังเมืองว่าเสียดงไปแวบอันสศร้ายอยอยว่าน้องยีนอองแบดเอาอันกระถุงแล้วก็จานกับป่านดื่มจาน เลยสเปถ่ายคลิปเัอหน่อย้วก่อนกลับเนาะเพราะอะไรเห็นเอฟซีว่าต้องเมื่อแบอำนาจฟาจาก,กันก่อนมาโอเคพี่น้องน,นอนกอนเนาะสายดีตอนเช้าเ้อทุกคนเช้าวันใหม่เนะาะวันนี้ก็ยังอยู่ทีเซโนโ่คือเก่าพี่นอนองอยู่ป่านพี่พี่น้องเลยเพราะว่า นอนผักอยู่บ้านอไอ้คำซีหนึ่งคืนมาดิมีไอ้เป็นเนี่ยว่าเขากินน้ำกินเนาะพอดียังดีกินข้าวเศร้าให้เนาะมาเด้อนะผาทองอยู่บ้าน์ไอ้คำซีใส่สวนใก่สวนใกล้อะไรกับขวดสิ้นขวดมั่นมั่วมากินข้าวกินน้ำแล้วพุณแหละบาราจังสีเลยเดินทาง ครับนาะว่ามีแพนมาสิไปแวนเลยทิพก่อนกลับนะเพราะว่ามาเนี่ยมาเป็นยุทางกลับเลยเา็นอยาตงเป็นอางเปยังยังข้างนี่จ <laughs> อะไรเนาะ <laughs> มึงวานนี้สรดุปเนาะสะดุปงานดองสรุปงานวานันจะทวัคักวนพี่หน่อยรักเติบอ <laughs> ูข ซอไก่หักเลยซอไก่ไปพี่หรอแล้วทีขอจบขิปเป็นเพียงเท่านี้ะเนาะมาในนอนอยู่ที่บาไอ้ยนะใ่คำชี้บันพนเนื้อบันพินเนื้อมืงกุฎพรแข้งช้อนรเกดหน่อยกกลับเลยบ่วเลยกลับเลยกลับเลยกับบ้านกับบ้าน ที่โดกกับไปจจงหกัดเลยเวยยน้องรั้ครับผ่ากันจินหนาเด้อพี่น้องผกเป็นกำลังใจบาหน่อยเด้อมาเด่นบานไอ้คราบจีมาอนมาผ่ากล่องมาเด่นหน้ามาเพิ่นครั้งแรกมาบานเพิ่นมาหน่ยขับใจไอ้ัจีได้รายเหตบ้นไ้วงยุ่งวนมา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 ามาาานา ขอบคุณคิมนาไี่น้ยบาย